เรากำลังเดินทางไปบ้านสวนที่สุพรรณบุรีกับคุณทรายค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะเอาดอกไม้ที่เราสั่งไว้เมื่อวานก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปลงที่บ้านสวนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า <laughs> รถใหม่ของเราที่ถอยเมื่อวานนะคะ นี่ เป็นไงสงสารน้องเหมือนกันนะ น้องไม่รู้นะว่าซื้อมาขนของ วันนี้จะขนต้นไม้ค่ะ อย่างต่ำๆห้าสิบต้นมาดูกันว่าขนหมดไหม แต่ปูผ้ารอแล้วตอนนี้นะคะ ยังป้ายแดงอยู่เลย ขนของอะลูกอยู่กับแม่ต้องอดทนนะคะไปมุ่งหน้าไปเอาดอกไม้ที่สั่งเมื่อวานกันดีกว่าค่ะ ไม้นะคะที่นี่ค่ะ ตลาดนะคะพระเงินค่ะ เป็นตลาดขายส่งต้นไม้ที่เราซื้อกันมานานนะพันปีแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาในซอยแล้วร้านนี้เลยร้านแรก ถ้าที่เหลือจะซื้อเพิ่มมาลุ้นกันนะคะ
พอใส่พอหรือเปล่า
เออใส่พอหรือเปล่าตอนนี้ ดอกไม้ที่เราสั่งเขาห่อรอไปแล้วแต่เมื่อวาน เดี๋ยวมาดูกันว่าเราสั่งเพิ่มได้อีกไหม มาลุ้นกันนะคะว่าต้นไม้ที่เราสั่งเมื่อวานห้าสิบต้น จะสามารถขึ้นน้องได้ไหม นี่ เยอะมาก อยากได้เพิ่มอ่ะ คือดอกไม้ร้านเขาสวยมากนะคะทุกคน แต่ว่า <laughs> รอรุ้นก่อนว่าที่สั่ง ขึ้นได้หรือเปล่าตอนนี้ ประเด็น เริ่มกันเลย รุ้นรุ้นรุ้น
มีถุงไหมขอขอถุงอันนี้อันนี้ใช้ได้ปะ ขอขอ
เราต้องค่อยๆเรียงน้องนะคะ เพื่อให้ขนไปให้หมดห้าสิบต้นนะคะ ตอนนี้นะคะ ครึ่งทางแล้วค่ะทุกคนจ๋า ครึ่งทางแล้ว พอไม่พอ พอไม่พอ ครึ่งทางแล้วค่ะทุกคน กูก็ยืนลุ้นค่ะ แต่ดูแล้วความหวังจะลิบหลี่แล้วกับการซื้อเพิ่ม เพราะว่าแน่นๆแล้วค่ะตอนนี้ แค่ตอนนี้ขนไปให้พอก็ ก็ ก็แฮปปี้แล้วค่ะ
อะไรนะ
เปล่าหนูว่าลุ้นว่ามันจะ มันจะพอไหม
หมดยัง
แน่นแล้ว เราไม่สามารถซื้อเพิ่มได้ แค่ขนตรงนี้ไปให้หมดก็พอ ซื้อรถมาขนของไม่เกินจริง สุดยอด สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อืม ปิดได้ไหม ปิดไม่ได้
ไปข้างๆข้างล่างได้ค่ะ
ติดอันไหนอันสองอันหลังเหรอ เออ ด้านหน้าต่อ เป็นลูกแม่ต้องอดทนนะลูกนะ อ่ะ โอเค จบดีลค่ะทุกคน เราไม่สามารถซื้อเพิ่มได้แล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาซื้อรอบหน้าต่อ ดูสถานการณ์ใน
ดูนี่
ในรถค่ะ
ดูกระจกหลังค่ะ ไม่ต้องมองข้างหลังแล้วนะคะ
ก็คือ ฮัลโหล สู้ๆนะลูก ไปค่ะ